ใน NemoShop บริการขายไอเทมและสินค้าต่างๆ ในเกม Roblox มีทั้ง map BLOXFRUIT ANIMEADVENTURE จูเจสึ Infinite map Fisch และอื่นๆอีกมากมาย แค่พิมพ์หาใน Google ว่า NemoShop ก็จะเจอทันที หรือในเพจ Facebook ก็มี และสุดท้ายอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆ เขาจะได้จ้างผมต่อช็อปง่ายปลอดภัยมั่นใจได้ NemoShop กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HillyX ในคลิปวิดีโอนี้กับผม HillyX ในเกม All Star Tower Defense X ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม All Star X นี้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้ว ถ้าใครพลาด อี พี ที่ หนึ่ง ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะครับ เพราะว่าใน อี พี ที่ หนึ่ง เนี่ยผมทำอะไรไปเยอะนะครับ จนกว่าจะมาถึง อี พี ที่ สอง นี้ได้นะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่งงเนาะว่าผมเนี่ยมีตัวละครนู้นตัวละครนี้ได้ยังไง ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับ อี พี ที่ หนึ่ง คลิปนี้นะครับไม่ขออะไรมาก ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้ผมเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเกม All Star เนี่ยก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นอัปเดตย่อยเนาะถ้าที่ผมดูนะครับมันเหมือนมีตัวละครเพิ่มเข้ามานะครับประมาณ สี่ ตัว ห้า ตัวนะ ตัวในตู้นะครับที่ ห้า ดาวที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซีเยเกอร์นะครับพี่ชายของเอเลนนั่นเอง แล้วก็เอสนะครับหมัดอัคคีเออสองตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้เนาะแล้วก็มีตัวละครอย่างอาคาอินุนะครับในไทออสองนะครับที่เราต้องไปเล่นหานั่นเอง ซึ่งผมนะครับก็ได้ทำการนะครับสุ่มซีแล้วก็สุ่มเอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สองตัวละครนี้นะครับสามารถ extension หรือว่า evo ได้นั่นเอง เป้าหมายของผมนะครับในคลิปนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยจะ extend นะครับไม่ซีกเยเกอร์นะครับก็อ่าโปรโตกัส ดี เอส นะครับเรียกชื่อเต็มไปเลยก็สัก สอง ตัวละครนี้นะครับต้องไปดูก่อนว่าตัวไหนเจ๋งกว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นใน story mode เลยแล้วกันนะครับมาดูความสามารถของตัวละครมันก่อน ซึ่งผมนะครับจะเล่นในด่านใหม่เลยนะครับ story mode ด่านใหม่นะครับ Giant Island นะครับก็จะเป็นด่านเกาะพาราดีนั่นเองนะครับเป็นเมืองที่เอเลนอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถของ S กันดีกว่าคุณผู้ชม S นะครับผมเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับอันนี้คือผมสุ่มได้ buff Corrupted นะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะ stat ดีหน่อยนะก็ S นะครับเป็นตัวละคร ห้า ดาวที่วางได้ สี่ ตัวเลยนะเออเงินในการวางนะครับก็ถูกมากๆเลย แปดร้อยเจ็ดสิบ wave ที่สองนะครับแล้วก็สามารถวางเอสได้แล้วนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย ห้าร้อย ระยะ ยี่สิบสาม แต่ cooldown ในการโจมตีเนี่ยเร็วมากๆ สาม วิเองนะคุณผู้ชมเออการโจมตีเริ่มต้นนะครับของ S เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยหิ่งห้อยเพลิงนะครับโจมตีใส่ศัตรูนั่นเอง อัปเกรดขั้นที่ สาม นะครับถ้าโจมตีของ S เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป Flame Pillar นะครับเสาเพลิงนั่นเองคุณผู้ชมอัปเกรดไปเลย อ่าแต่วงการโจมตีนะครับก็ยังเป็นรูปแบบวงกลมอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าวงกลมเนี่ยวงเล็กมากเลยโอเคซึ่ง S นะครับถ้าไม่ได้ Evo หรือ Extension นะครับจะอัปเกรดได้แค่ สี่ ขั้น ก็ damage อยู่ประมาณ ส มพันสี่ร้อย นะครับระยะ สามสิบเจ็ด เลยระยะนี่ไกลมากเลยนะแล้วก็ตีเร็วมากๆเลยนะครับผมสี่วิเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของซีกันดีกว่านะครับซีกเนี่ยทำอะไรได้ก่อนอื่นเลยนะครับวางซีกไปก่อนเลยพอวางซีกไปแล้วนะครับซีกเนี่ยก็จะเปลี่ยนร่างนะครับกลายเป็นไททันสัตว์ป่านะครับไททันลิงนั่นเองก็ไททันลิงนะครับการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการ ขว้างก้อนหินนะครับใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมซีกนะครับผมมันเป็นตัวละครแบบพิเศษนะครับมันนะครับจะไม่โจมตีศัตรูที่เข้ามาในระยะสีขาวนะครับระยะใกล้ๆตัวมันเนาะแต่มันจะโจมตีศัตรูนะครับที่เป็นระยะสีน้ำเงินนั่นเองนะครับนี่ไอระยะที่ผมยืนอยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเออมันจะโจมตีศัตรูนะครับที่อยู่ขอบระยะนั่นเองนะครับมันจะไม่โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำอย่างนี้นะครับเออทำให้เล่นยากทำไมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวละครมันดีอยู่นะเพราะมันเป็นตัวละครนะครับไฮบริดนั่นเองคือผมไม่รู้ว่ามีตัวละครไหนไฮบริดหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับผมซีกเนี่ยไฮบริดเนี่ยก็ไฮบริดนะครับผมความสามารถของมันก็คือมันนะครับสามารถที่จะตีแอร์ได้นะครับต่อให้มันเนี่ยวางกับพื้นนั่นเองนะครับผมถ้าเรานะครับยังไม่ได้ทำการ extension หรือ evo มันเนี่ย damage นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ระยะ สิบเจ็ด นะครับ cooldown ในการโจมตีประมาณ ห้าวิหนึ่งครั้งนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ซี แล้วก็ S เนาะเดี๋ยวเรามาทำการ extension ซี กันดีกว่านะครับหลักๆของที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีดาบนะครับผมแล้วก็เข็มฉีดยานะครับเดี๋ยวเราไปหาในส่วนของเข็มฉีดยาก่อนแล้วกันซึ่งเราต้องไปเล่นในส่วนของ challenge นั่นเองนะครับน่าจะเป็นด่านนี้นะอ่าผมขอดูก่อนนะครับเราต้องเล่นแบบไหนโอเคเราต้องเล่นแบบ Expert นะครับถึงเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เข็มฉีดยามานะครับผมเราต้องการเท่าไหร่นะสามอันใช่ไหมเดี๋ยวขอออกมาดูใหม่ลืมนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเล่นในแบบของ Expert แล้วกันแบบยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลยคุณผู้ชมก็จากที่ดูนะครับในด่านนี้ระดับ Expert เนี่ยมอนมันก็เลือดแค่หลักพันนะครับผมน่าจะประมาณหลักพันหลักหมื่นไม่น่ายากเท่าไหร่นะด่านนี้เออชิวๆครับผมซึ่งผมก็จะเน้นอัปเกรดหนวดขาวนะครับตัวแบบของผมหนวดขาวเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำเงินนะครับก็เลยจะชนะด่านนี้เพราะว่าด่านนี้มอนเนี่ยเป็นธาตุแดงนั่นเองนะครับผมเหมือนว่าจะชิวๆนะเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเก็บของ Evo ให้ครบเลยแล้วกันที่ Evo อันสุดท้ายของซีกนะครับก็จะเป็นดาบนะครับผมก็ดาบเนี่ยหาได้จากไหนให้เรานะครับมาหา เอ็น พี ซี ที่เป็นเอเลนนะคุณผู้ชมซึ่งมันก็จะอยู่หลังที่สุ่มเนาะก็ให้คุยกับมันนะครับแล้วก็ไปเล่นด่านของมันนั่นเองอันนี้คือผมลองไปเล่นมานิดนึงนะครับอยากรู้ว่ามันยากไหมก็ไม่ยากเลยด่านนี้เล่นง่ายมากพอเราคุยกับเอเลนไปนะครับมันก็จะให้เรานะครับไปสู้กับไททันจู่โจมเอเลนนั่นเองก็กดเริ่มด่านไปได้เลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นด่านตรงที่สุ่มตัวละครนะครับอยู่ตรงนี้เลยก็นี่ก็จะเป็นทางเดินของมอนนะครับเหมือนจะมีมอนออกมาสามทางนะเดี๋ยวผมนะครับก็จะวางหนวดดำไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าในด่านนี้นะครับพวก monster นะครับจะเป็นธาตุเขียวนั่นเองซึ่งซุงจินวูกับหนวดดำของผมนะครับมันเป็นธาตุม่วงนะมันก็เลยจะชนะธาตุเขียวในด่านนี้ก็ใครที่มีหนวดดำนะครับก็มาเล่นได้คุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดหนวดดำไปเลยผมโชคดีมากๆนะครับที่ผมเนี่ยได้อีโวหนวดดำได้เอามาใช้อยู่นะ มอนเนี่ยก็เลือดไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมเลือดประมาณ หมื่น เองนนดำผมตีทีสองทีก็ตายแล้วนะครับไอ้พวกมอนธรรมดาเนี่ยโอเคบอสเกิดแล้วเป็นบอสเอเลนนะคุณผู้ชมอยู่ไหนอ่าอยู่นี่บอสเอเลนเลือด สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับบอสไททันเอเลนจู่โจมโอเคเดี๋ยวผมวางมีฮอกไปด้วยมีฮอกเนี่ยผมก็ทำการ Extension Evo ไปแล้วก็เลยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับก็เลยเอามาเล่นหน่อยโอเค น่าจะผ่านอย่าง easy นะ โอเคโอ้ผ่านง่ายมากเลยด่านนี้ก็ด่านนี้นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับไม่นานมากนี่ก็ได้มาแล้วที่ Evo ดาบโอเคเดี๋ยวเราออกไป Evo ซีกันเลยคุณผู้ชมก็ก่อนหน้านี้นะครับใน อี พี ที่หนึ่งที่ผมเล่นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมก็ได้ทำการ extension นะครับหนวดขาวแล้วก็หนวดดำไปแล้วก็ไป extension มีฮอกนะครับหลังไมค์เอออันนี้คือไป extension หลังไมค์มานะไม่ได้แบบเล่นให้ดูก็มีฮอกมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมก็เลย extension ไว้ซีกนะครับผมจะเป็นตัวละครตัวที่สี่นะครับใน ไอ ดี ของผมที่จะ Evo หรือ extension มันนั่นเองโอเคของทุกอย่างพร้อมแล้วกด extension ไปเลย แล้วเรานะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยซีกเยเกอร์ที่ extension นะครับ stat ทุกอย่างเป็น Triple S โคตรเจ๋งโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปเล่นใน Trial กันดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับเกม All Star เนี่ยมี Trial อยู่ด้วยกันนะครับสอง Trial เนาะก็จะเป็นด่านที่หนึ่งกับด่านที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นด่านที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับด่านก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยก็มอนนะครับจะมีทางเดินสามทางนะก็คือเราต้องกันมอนสามทางเลยคุณผู้ชมด่านนี้ตัวละครที่ผมเอามานะครับก็จะมีตัวปั๊มตังนะครับลุงราเมงแล้วก็มีมีฮอกนะครับเป็นตัวละครธาตุเขียวเพราะว่ามอนด่านนี้นะครับมันจะเป็นมอนธาตุน้ำเงินธาตุเขียวก็ชนะธาตุน้ำเงินนะครับก็เลยมีฮอกเนี่ยจะเก่งมากในด่านนี้แล้วก็ตัวละคร damage อีกตัวนะครับก็คือหนวดขาวนั่นเองคุณผู้ชมเออหนวดขาวก็ผมเนี่ยเอามาลดจำนวนมอนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครตี full เอ โอ อี นั่นเองเออมันเลยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับในความคิดผมเนี่ยแล้วก็ในด่านนี้ก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับหนวดขาวโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะปั๊มตังไปก่อนเลยแล้วก็อีกอย่างนะครับใน Trial เนี่ยมันก็จะมีการ์ดให้เลือกด้วยนะคุณผู้ชมเออซึ่งการ์ดให้เลือกนะครับก็จะมีสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนะครับซึ่งแน่นอนครับผมเลือกสีเขียว <laughs> เออการ์ดสีเขียวนะครับมันก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราตีไกลขึ้นตีแรงขึ้นแล้วก็ลด cooldown นั่นเองนะครับมันก็จะสุ่มมาเรื่อยๆเนาะซึ่งผมก็จะเล่นแบบง่ายๆเลยครับผมไม่ได้เล่นแบบยากๆเล่นง่ายๆไปเลยเน้นสบายไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบปั๊มตังค์เลยคุณผู้ชมเพราะว่า wave เจ็ดนะครับผมเนี่ยต้องทำการอัปเกรดมีฮอกเนาะไม่งั้นมีฮอกก็จะไม่สามารถตีตัวละครโพฟูได้นั่นเองนะครับมีฮอกวางได้สี่ตัวนะซึ่งผมก็จะวางแยกๆกันไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดมีฮอกไปเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าในคลิปเนี่ย lag ไหมแต่ว่าผมอะรู้สึกได้ว่า lag มาก มอนมันเยอะนะครับผมด่านนี้เออคือคุณผู้ชมดูนะครับวงโจมตีของมีฮอก โอ้โหอันนี้คือผมทำการ ascend มีฮอกไปแล้วนะวงโจมตีมันนะครับค่อนข้างที่จะตะเกียบเลยนะครับผมโคตรเล็กเลยนะครับดูเป็นเส้นตรงแนวยาวแบบนี้เลยมีฮอกมันตีเร็วก็จริงนะครับแต่ว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับผมถ้าเจอมอนเยอะเออเพราะว่าเส้นการโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับความกว้างของเส้นโจมตีพี่มันสั้นขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวพี่ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะครับที่ผมเนี่ยอีโวหนวดขาวมานะดูแบบได้ใช้หลายๆด่านมากเลยนะครับอ่ะบอสเกิดแล้วนะครับมีสิบห้า wave เนาะบอสนะครับผมเป็นบอส S Day นั่นเองก็จะมีบอสมาสามทางนะครับก็โอ้โหเลือดกี่หมื่นล้านวะเนี่ยซึ่งเรานะครับไม่ต้องไปสนใจไอ้บอสตัวอื่นนะเราต้องสนใจไอ้บอสตัวกลางนะครับที่มันเลือดอ่าหนึ่งล้านนะคุณผู้ชมเราต้องสนใจไอ้บอสตัวนี้เนาะเราต้องจัดการบอสตัวนี้นะครับผมตีเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับผมตีตีอีกทีเดียวฟึบอ่าเรียบร้อยชนะแล้วครับผมด่านนี้ก็เล่นประมาณนี้ครับใช้เวลาในการเล่นประมาณเจ็ดนาทีอุ้ยผมเล่นเร็วอยู่นะเนี่ยเจ็ดนาทีก็เล่นด่านนี้นะครับได้เหรียญไปแลกของได้แล้วก็มีโอกาสได้ S Day ด้วยนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ถึงทุกวันนี้เล่นมาสามวันแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้กันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกับด่านไทออที่สองกันเลยคุณผู้ชมด่านนี้นะครับผมก็จะเป็นด่านจากมารินฟอร์ดนะครับวันพีซนั่นเองก็ด่านนี้นะครับจะเจอกับบอสอาคาอินุนั่นเองนะครับบอสด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับด่านนี้เล่นยากมากเลยผมลองไปเล่นละหนึ่งตาก็มาเล่นด่านนี้นะครับได้ของตามนี้เลยเนาะผมนะครับเล็งหมวก S นะครับอยากได้เพราะว่าจะไป Evo S นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านมารินฟอร์ดกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด่านก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยคุณผู้ชมซึ่งมอนนะครับเกิดสองทางนะขอบคุณพระเจ้ายังโชคดีนะครับที่มอนเนี่ยมันเกิดแค่สองทางคิดว่าจะเกิดสามทางซะแล้วอย่างดีนะครับที่เกมใจดีให้เราเจอกับ monster แค่สองทางนะโอเคก็เริ่มต้นนะครับผมผมก็จะวางตัวละครปั๊มตังไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยว มีมอนออกมาทางนี้ด้วยเหรอ <laughs> จริงปะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันมีมอนออกมาทางนี้ด้วยโอ้โหคือตอนแรกผมดีใจนะครับคิดว่าจะเจอมอนสองทางมีสามทางด้วยเหรอออกมาทางนี้โอ้โห คือถ้าผมไม่วางตัวละครมันไม่บอกเลยนะเนี่ยว่ามันมีมอนมาทางนี้เนี่ยไอเราก็ดีใจนะครับคิดว่าเจอมอนสองทางผมนะครับก็เอาตัวละครมาตามนี้เลยเนาะตัวปั๊มตังนะครับลุงราเมงตัว damage สองตัวนะครับนั่นก็คือหนวดขาวแล้วก็ซีกเยเกอร์นั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมเอาหนวดขาวกับซีกมานะครับเพราะว่าในด่านนี้นะครับผมมอนเนี่ยมันเป็นธาตุแดงนะครับซึ่งตัวละครที่เป็นธาตุน้ำเงินนะครับเอามาเล่นด่านนี้ได้แล้วก็ในด่านนี้นะครับมันมีตัวแอร์ด้วยเนาะใช้แค่หนวดขาวมันไม่ไหวนะครับต้องเอาซีกมาด้วยนะครับเพราะซีกมันตีแอร์นั่นเองซึ่งผมก็จะปั๊มตังไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเลือกการ์ดนะครับเลือกสีเขียวโอเคเหมือนมอนจะเข้ามาใกล้ฐานแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะวางซีกเลยคุณผู้ชมวางไปเลยครับผมโอเคให้ซีกนะครับตีมอนเอา น่าจะไม่มีปัญหา โอเค แล้วเราก็ทำการนะครับ อัพตัวปั๊มตังไปเลยซีก็เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ รูปแบบการโจมตีของซีกเนี่ยมันจะเป็นแบบวงแหวนนะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็มันนะครับจะตีรอบๆตัวนะครับ ไม่ตีใกล้ๆตัวเนาะ เป็นรูปแบบใหม่นั่นเอง รูปแบบการโจมตีแบบวงแหวน โอเคครับ ถึงเวลาที่เราต้องวางหนวดขาวนะ หนวดขาวผมจะวางไว้ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็อัปเกรดให้เป็นขั้น Full เอ โอ อี นะครับขาดเงินอีกนิดนึง อ่า อัปเกรดเป็น Full เอ โอ อี เลย โอเค แล้วก็หนวดขาวนะครับ มันก็จะระยะมาถึงไอ้ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะครับว่ามันจะมีแท่นดำๆตรงนี้เนาะ ไอ้เจ้าแท่นดำๆนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มอนมันเกิดนะครับผม ไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการยิงสตันนะครับ ตัวละครเรา ซึ่งเรานะครับก็ต้องอ่าเอาหนวดขาวนะครับ มาตีไอ้มอนพวกนี้ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องวางหนวดขาวนะครับ ไว้ตรงนี้ตัวสองตัวนะครับ ให้มันตีไอ้มอนที่มันโจมตีเราเนาะ ประมาณนี้ครับผม การเล่นด่านนี้ แล้วก็วางหนวดขาวไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อัพเป็นขั้น Full เอ โอ อี น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม ด่านนี้ชิวๆ เงินที่เหลือนะครับ อัพซีกไปเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้บอสอาคาอินุมาแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็น mini boss นะอันนี้ ก็มาเดินมาทางนี้อ่ะ <laughs> โคตรเหลี่ยม มีประตูวาร์ปอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาทางนี้ได้ เหลี่ยมจัดอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้บอสตัวนี้มันมันโจมตีเลือดบ้านได้ด้วย <laughs> โคตรเกรียน เลือดบ้านเกือบพังเลยครับผม โอเค ตอนนี้ wave สิบห้าแล้วนะครับ ขายตัวปั๊มตังทิ้งเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ละ โอเค ตอนนี้บอสอาคาอินุก็เกิดแล้วนะคุณผู้ชม คือบอสเกิดมาปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมนะครับ ขายหนวดขาวอีกสองตัวทิ้ง แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดไปเลยครับผม ก็บอสอาคาอินุนะครับ ก็มีเลือดอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ ก็เลือดเนี่ยเยอะมากๆนะครับผม แต่ว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไรนะครับ หนวดขาวของผมเนี่ยน่าจะเอาอยู่ ผ่านอยู่ดีนะครับผมด่านนี้ชิวๆ โอเค บอสอาคาอินุตายแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือแค่ต้องจัดการบอสคิซารุนะครับ แล้วก็จัดการบอสอาโอคิยินะครับผมคุซัน ตอนนี้นะครับ เหมือนว่าจะเป็นบอสคิซารุตายไปแล้ว เหลือบอสอาโอคิยินะครับผม เหลือคุซัน คือถ้าใครมีคูณสามด่านเนี้ยเล่นชิลมากเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมด่านนี้ก็เล่นชิวๆครับเก้านาที ก็เล่นยาวๆไปเลยแล้วกันด่านนี้นะครับ จนกว่าผมเนี่ยจะได้หมวก S ครบนะครับ เมื่อกี้ได้มาหนึ่งอัน ต้องการอีกสองอันเนาะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะได้หมวก S มาครบละ เดี๋ยวเรากลับไปล็อบบี้กันดีกว่า ได้เวลา Evo Extension S โอเค ตอนนี้ของก็ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา Evo เลยแล้วกัน โอเค Evo ไปเลย ได้มาเลยครับผม S ห้าดาว buff Corrupted stat ทุกอย่างเป็น Triple S แล้วก็ Extension เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คืออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยพูดไปหรือเปล่า หรือว่าผมเคยบอกใครหรือเปล่านะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยมาเล่นเกม All Star นะครับ หลักๆเลยก็คือเพราะว่า เอส นั่นเองนะคุณผู้ชม ผมนะครับอยากมาเล่น เอส เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ แล้วก็ตีติดไฟ เออ นั่นแหละครับผม แค่นั้นแหละ เป็นเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยเล่นเกม All Star มาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เพราะว่า เอส เนาะ ก็คือตอนนั้นนะมันเก่งมากเลยนะครับ ตอน All Star ยุคใหม่ๆเนี่ย เอส กับโบลี่เนี่ยเก่งมากเลย ก็นั่นแหละครับผม เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยเล่นเกม All Star มาถึงทุกวันนี้นะครับ จนกระทั่งมันมีภาคใหม่ก็ยังเล่นอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรานะครับเอาตัวละครเซตนี้นะครับไปเล่นใน Infinite Mode กันดีกว่าเนาะ ตัวละครที่ผมเอาไปนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยได้ทำการครับ extension ไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัว damage นะครับผมก็จะเป็น S นะครับ ซีค นะครับ มีฮอกหนวดขาว แล้วก็ตัว support ตัว slow นะครับก็จะเป็นหนวดดำนั่นเอง แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับตัวปั๊มตังลุงราเมงนะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นใน Infinite Mode กันดีกว่าเนาะ ซึ่งผมนะครับก็จะไปเล่นใน Infinite Mode เลยแล้วกันนะครับ มันมีแค่ด่านเดียวนะครับ เออ ก็ด่าน Fruit Island นะครับ ด่านโทริโกะ ด่านน่องไก่ ด่านสับปะรดนั่นเอง โอเค ซึ่งผมจะเล่นในแบบรีกูล่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Infinite Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ wave สิบสามละ ผมก็วางตัวละครปั๊มตรงปั๊มตังอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้า S นะครับทำการ extension แล้วเนี่ย ก็จะสามารถอัปเกรดได้ถึงขั้นสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเลย ก็ท่าโจมตีก็จะเปลี่ยนนะครับผม จากเสาเพลิงเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิเพลิง หรือลูกบอลเพลิงนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่าโจมตีเนี้ยเนี่ย อ่า เรียกว่าบอลเพลิงหรืออะไรนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าบอลเพลิงแล้วกันเนาะ มันเรียกง่ายดี เออ ก็ปล่อยพลังบอลเพลิงนะครับใส่ศัตรู เออ ตีเร็วมากนะครับผม เอสเนี่ย สองจุดสี่ วินะครับ แต่ว่า ดี พี เอส เนี่ยแอบน้อยไปหน่อยนะเนี่ย สองพัน นี่ผมถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับมีฮอกล่ะ อันไหน ดี พี เอส เยอะกว่ากัน โอ้โห มีฮอก ดี พี เอส เยอะกว่าหลายเท่าเลยนะครับผม เออ แต่ว่ามีฮอกเนี่ยก็แพงกว่า S นิดนึงนะครับ อืม โอเค ด้วยความที่ S ผมน่าจะเลเวลน้อยกว่ามีฮอกด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีแบบชัดๆของซีกันดีกว่านะครับ อันนี้คือทำการ extension แล้วเนาะ แล้วก็เรานะครับต้องทำการอัปเกรดซีนะครับผม ถึงขั้นที่ ห้า นะครับผม ซีก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตีนะครับการโจมตีตอนนี้ของซีกนะครับก็จะเป็นการที่ซีกนะครับจับหินนะครับกับพื้นแล้วก็บดหินนะครับให้ละเอียดแล้วก็ปาไปด้วยความแรงสูงนะครับผมใส่ศัตรูนั่นเองแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าการโจมตีปาหินก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่ปาหินใส่ศัตรูนะครับก็ซีนะครับผมอัปเกรดได้ประมาณเจ็ดขั้นนะครับผม damage ตอนขั้นสุดท้ายเนี่ยคือ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ดี พี เอส นะครับผมเกือบ สี่พัน พอๆกับมีฮอกเลยนะครับ damage สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ cooldown ในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับผม เก้าจุดห้า วิ ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน Infinite Mode wave ที่ สามสิบหก แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะไปได้กี่ wave นะครับตัวละครนะครับที่ผมวางนะครับผมก็จะวางหนวดขาวนะครับไว้ตรงนี้เลยผมคิดว่าหนวดขาววางไว้ตรงนี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วมั้ง เออ แล้วก็ในส่วนของมีฮอกนะครับจะวางไว้ตรงเขาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีฮอกเนี่ยระยะค่อนข้างไกลนะครับ คือเกือบจะทั้ง map อะคุณผู้ชมดูดิ เออ วางไว้ตรงนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วเนี่ย ส่วน S นะครับผมก็จะวางไว้เขาด้านหลังนะครับ ประมาณตรงนี้เลย คิดว่า ระยะประมาณนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วสำหรับเอสนะครับแล้วก็หนวดดำนะครับผมหนวดดำเนี่ยผมก็วางตามทางสุ่มๆไปเลยนะครับให้มัน slow monster เนาะวางๆไปเลยครับผมไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ซีกนะครับผมผมไม่รู้ว่าซีกผมจะวางยังไงอะ <laughs> เออคือผมไม่รู้จะวางมันยังไงดีอะผมก็เลยวางๆไปนะครับเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันโอ้โหจะตีมันตายยังไงเลือดมันสองแสนสามแสนเลย <laughs> ไปได้อ่าสี่สิบ wave นะคุณผู้ชมสี่สิบสามนะครับเอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง โอเคเรียบร้อยจบกันตรงที่ wave สี่สิบสองโอ้โหไม่ต่างจากเดิมเลยก่อนหน้านี้ก็จบที่สี่สิบเอ็ด wave รอบนี้จบที่สี่สิบสอง wave นะครับแปลว่า Infinite Mode เนี่ยคือต้องยากมากๆนะครับต้องมีตัวละครพวกหยุดเวลาพวกแช่แข็งอะผมคิดว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่านะครับที่ผมเนี่ยมาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม All Star X นี้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกยอดไลค์ทุกยอด sub นะครับมันเพิ่มกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับก็ฝากกันด้วยนะก็ใน อี พี นี้สนุกมากนะครับผมได้ทำการนะครับ Extension S แล้วก็ ซีค ไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย